อิทธิพรเครื่องรางมงคลหลวงพ่อเดิมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพกับหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ชม เริ่มที่หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลอันนี้ห้านิ้วใบสองนิ้วครึ่ง ดามไม้ฝักไม้ กันรัดทองเหลืองฝักรัดหวายอันนี้เป็นทรงหั่นหมาก สภาพก็สมบูรณ์ เสมาเปลวเพลิงสวยมากเลยครับเล่มนี้ มีการฝังตะกรุดไว้ห้าดอก เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ตะกรุดอาจจะดูจางๆหน่อย แล้วก็จะมีตรงท้ายด้ามอีกหนึ่งดอก รวมแล้วเป็นหกดอกเลยครับสำหรับ หั่นหมากหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเล่มนี้ น่าเก็บมากเลยนะครับ มีไม่ค่อยเยอะ เก่าๆเดิมๆ สภาพดี แต่ฝักอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อน เวลาเก็บก็ให้ดัน ตรงใบเข้ากับ ฝักช่วงล่างนะครับ มันก็จะช่วยได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาอีกเล่มหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นขนาด ปากกาเหมือนกัน สี่นิ้วครึ่ง ใบสองนิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้กันละแหมรัดอลูมิเนียมขาปิ่นโต สภาพใบเขาก็จะ ค่อนข้างดูสมบุกสมบันนะครับ ฝังตะกรุดสามดอก ตะกรุดสามกษัตริย์เหมือนกัน สภาพก็ บ้านๆนะครับ ใบเหล็กขาว มีดอย่างนี้เขาเรียกว่ามีดทรงปลาหมอ ทรงจะอ้วนๆป้อมๆหน่อย สภาพใบไม่ค่อยสวยหรอกครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งาน เก่าสวยเป็นธรรมชาติดีครับ ต่อมาหลวงพ่อเดิมบ้าง เก้านิ้วครึ่งใบห้านิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้ กั่นทองเหลือง รัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตที่ฝัก ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ฝีมือช่าง ก็จะเป็นช่างสอนนะครับ เก้าสิบกว่าปีครับ เล่มนี้ สภาพดีมาก ลายนาคเกี้ยวจะ หายากกว่าพวกเสมาใบโพนะครับ มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ นาคเกี้ยว ช่างฉิมกับช่างสอนก็อยู่ในช่วงยุคเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ยุค ยุคปลาย แล้วก็ยุคต้นนะครับ อยู่ตั้งเอ่อต้องบอกว่าอยู่ตั้งแต่ช่วง ยุคกลางไปจนถึงยุคปลายนะครับ ถ้ายุคต้นก็จะเป็นช่างชาวบ้าน แล้วก็ต่อมาอีกเล่มหนึ่ง แปดนิ้วครึ่งใบห้านิ้ว เล่มนี้ก็สวยเหมือนกัน ด้ามไม้ฝักไม้ อันนี้งานช่างฉิมครับ เสมาใบโพช่างฉิม โพเต็มใบหรือโพยกต้น เก่าๆเดิมๆ เล่มนี้ก็ดูสวยเนียนตาดีมากเลยครับ ลองลึกลายชัด คางอุดแน่น กั่นทองเหลืองรัดหวาย เล่มนี้สวยงามเนียนตามาก ประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันครับ ขอบพระคุณมากครับ